สวัสดีค่ะทุกคนได้ยินเสียงนะคะอ่ะวันนี้ครูก็มาอัปเดตทองคำเฉยๆเนาะก็คือต่อเนื่องเป็นคลิปที่หนึ่งก่อน ซี พี ไอ หลัง ซี พี ไอ แล้วก็ พอเกิด ซี พี ไอ แล้วกราฟมีปฏิกิริยายังไงบ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูเนาะอ่ะทีนี้นะคะ ครูจะไปที่ time frame day ก่อนเนาะเพื่อให้คุณติดนิสัยในการดูกราฟเป็นนิสัยที่ดีนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆก็เปิดตอนเช้า morning good เอ่อ good morning มาก็ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เลยไม่เอาเนาะแบบนั้นนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่นะคะอ่าเปิดมาภาพแรกดูที่ day ก่อน ดูที่ทิศทางก่อนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตรงเส้นตรงนี้นะคะทำไมครูถึงชอบขีดเส้นตรงนี้ที่ day เหลือเกินนะคะ จริงๆ เส้นตรงนี้มันมีความสำคัญเนาะมันไม่ใช่แค่แนวรับแนวต้านนะคะเอ่อมันมีมากกว่านั้น มันเป็นทั้ง demand supply zone เอ่อแล้วก็เป็นทั้งเส้นสำคัญสำคัญในโครงสร้างนะคะโครงสร้างกราฟนะคะ ซึ่งเป็นเส้นที่สำคัญมากทีเดียว พอๆกับเอ่อที่ครูชอบพูดว่าไม่มีอะไรที่ใหญ่กว่าเอ่อคำว่า higher high หรือ lower low แล้วต่อให้กราฟวิ่งด้วยข่าวหรือวิ่งด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะอยู่ภายใต้คำว่า higher high หรือ lower low ทั้งหมดเลยนะคะอ่าคุณสังเกตเลยนะว่า เส้นตรงเนี้ยนะคะ กราฟพยายามหลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ แม้แต่พยายามที่จะทำโครงสร้างขาลง แล้วก็มีจุดที่ลงไปต่ำสุดตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ล่าสุดตรงนี้ ซี พี ไอ พาลงมาถูกต้องไหมคะอ่ะบริเวณ สอง แท่งนี้ที่ครูวงกลมนี่คือเอ่อ non farm ถูกต้องไหมคะ และ สอง แท่งแดงตรงนี้ก็คือ ซี พี ไอ ถูกต้องไหมคะ ใน time frame day ถ้าใครดูก็คือ non farm ของเดือนกุมภาใช่ไหมวันวันที่เท่าไหร่คะวันที่ ห้า ถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ตรงนี้ สอง แท่งนี้ราวๆสองแท่งนี้ที่เบรกลงมาก็คือเอ่อ ซี พี ไอ ล่าสุดนั่นเองที่ที่ผ่านมาก็คือสัปดาห์ที่แล้ว อ่าทีนี้สังเกตไหมคะ เฮ้ย มกราแล้วนะ กุมภาก็จะสิ้นเดือนกุมภาแล้วทำไมทองมันยังไม่ลงสักทีสงสัยไหมเออแล้วมันจะไปลงตอนไหนอ่ะสงสัยไหมคะ มันจะไปลงตอนไหนนะคะครูไม่บอกเนาะว่าจะลงตอนไหน แต่มีคลิปที่จะรอไว้ให้อยู่แล้วทำหน้าปกอะไรเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะอ่ะสังเกตดูว่าเขาไม่มีการลงอะไรเลยนะคะ ทีนี้พอเขาไม่ลงทำยังไงล่ะนะคะ ก็คือยังไม่ถึงเวลาค่ะ ยังไม่ถึงเอ่อ timing ของเดือนที่เขาจะลง และยังไม่ถึงเวลาของเขาจะลง ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณใส่ ตามที่ครูสอนก็คือครูใส่แค่ อาร์ เอส ไอ ถูกต้องไหมคะอ่า อาร์ เอส ไอ ก็คือตรงนี้ ถ้าสมมุติคุณเก่งในการอ่าน volume กองทุน หรือว่า volume ของเอ่อการเข้ามาของนักลงทุนเนี่ยนะคะ คุณจะรู้ว่า volume ตรงเนี้ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเองนะคะ ก็คือปริมาณของเขาเนี่ย ไม่ได้ราบเรียบแบบนี้ โอเคไหมคะ แต่เขามีการพุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไปตลอดเลย ถ้าราบเรียบแบบนี้แสดงว่านักลงทุนเนี่ยจะอยู่ในการพักตัวหรือว่ายังไม่แน่ใจคล้ายๆกับกราฟ sideway อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะตรงนี้ครูจะเขียนให้ว่าเป็น non เขียน non เฉยๆนะคะ ให้รู้กันว่าเป็น non farm และตรงนี้ก็คือ สอง แท่ง ซี พี ไอ ถูกต้องไหมคะอ่ะและตอนนี้ก็คือสิ้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาละ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนกุมภาละ ยังไม่ลงสักที ยังไม่มีแรงที่จะเป็นแรงฝั่ง sell สักที ถูกต้องไหมคะ เออมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะ มันเป็นปกติของเขาเนาะ แล้วก็มันยังไม่ถึง timing หรือว่าถึงเวลาที่เขาจะลงแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรเลยเนาะ อ่ะทีนี้ใน time frame day เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ รอครูแป๊บหนึ่ง ได้ยินเสียงกันเนาะ อ่ะวางได้ไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะวางไม่ได้นะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครูขอ refresh แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค แล้วเปิดไปใหม่ อีกทีนะคะ นี่ อ่ะ ได้ละ ถ้าขึ้นเป็นลูกลูกศรเนี่ยจะได้นะคะ อ่ะ นี่คือ time frame day เนาะ อ่ะ ขออนุญาตเคลียร์ออกไปค่ะ อ่ะ และทีนี้ก็คือใช้ time frame day เอ่อ ภาพเดียวในการไล่ multi เนาะ อ่า เราจะไม่ดูกราฟแค่ time frame เดียวนะคะ ไม่มีมนุษย์ไหนที่จะดูกราฟแค่ time frame เดียวแล้วจะเทรดโต้งๆขึ้นมาเนาะ คุณจะต้องดูเป็น multi นะคะ การดูภาพกราฟแค่ time frame เดียวทำให้คุณมืดไปหมดเลยนะคะ ยิ่งไม่รู้โครงสร้างนี่ยิ่งยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยเนาะ อ่า จะต้องดูเป็น multi นะคะ เพื่อให้หาความสัมพันธ์มันให้ได้ นั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์มันให้ได้อะทีนี้ดูใน time frame เอช สี่ เราจะเห็นแท่งเทียนที่แตกตัวออกไปถูกต้องไหมคะ ละเอียดขึ้นถูกต้องไหมคะ อ่า ดูนะคะ ปกติเนี่ยคุณสังเกตเลยว่ากราฟเนี่ยพยายามจะเข้ามาใกล้เส้นเส้นนี้มากนะคะ เส้นเส้นนี้มากเลย อ่า ถ้าสมมุติว่าณตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองพันสามสิบ ถูกต้องไหมคะ ถ้าเขาจะลงไปจริงๆเนี่ย เขาจะต้องลงไปอีกกี่เหรียญคะ อ่า โอเคไหมคะ เดี๋ยวครูคำนวณให้ ไม่บอกราคาว่าเขาจะไปลง ขออนุญาตหยิบ หยิบเครื่องคิดเลขมาคำนวณให้นะคะ สมมุติว่าถ้าเขาลงไปจริงๆ มันจะไปชนเส้นสีชมพูไม่ได้ถูกต้องไหมคะ ถ้าชนมันก็จะต้องเด้งอีก ถ้าลงไปต้องทะลุผ่าน อย่างน้อยเป็นแท่งคาบเส้น สิบ เหรียญลงไปเลย นั่นเองนะคะ เข้าใจแรงแท่งเทียนไหมที่เป็นแท่งคาบเส้นแบบนี้ค่ะ อ่ะ แท่งคาบเส้นแบบนี้นะคะ สิบ เหรียญลงไปนะคะ ก็คือทะลุผ่าน ถ้ามันลงจาก ถ้าสมมติมันจะลงจาก สองศูนย์สามศูนย์ ตรงนี้นะคะ ในราคาปัจจุบันเนี้ยต้องลงไปอีกประมาณกี่เหรียญถึงจะเป็นขาลงสักที โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูคำนวณให้ต้องเป็น เอ่อ ราวๆ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า ประมาณอีก หกสิบ เหรียญค่ะ นะคะ ก็คือประมาณ สอง ไซเคิลของกราฟวิ่งนะคะ ที่จะลงไปประมาณเนี้ย เดี๋ยวคุณก็ไปบวกลบกันเองว่ามันอยู่ที่ราคาไหนเนาะ ใบ้เสียขนาดนี้แล้วนะ ก็ไม่มี ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ เออ ครูก็จะ เอ่อ ที่จะสอนละเอียดเนาะ อ่ะ แล้วยังไงอะ ยังไงต่อนะคะ แล้วทำยังไงต่อนะคะ มัน มันจะไปไหน ถ้าสมมติว่ามันขึ้นไปแบบนี้ โอเคไหมคะ มันก็ขึ้นไปตามจุดที่เขาอยู่ในตำแหน่งของ position ของโครงสร้างกราฟค่ะ นะคะ ถ้าไม่ลงมาข้างล่างก็ขึ้นไปข้างบน มีแค่นี้แหละกราฟนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเป้าหมายที่เขาจะไปเนี่ย เขาจะไปข้างบนตรงไหน ครูมีบอกค่ะนะว่ามันจะไปตรงส่วนตรงไหนบ้างอะ ดูยอดสูงสุดที่ไปถึงที่คล้ายๆแบบที่เขาทำ all time high อ่ะ เขียนว่า all แล้วกันเนาะ all time high อ่ะ แล้วก็มีที่แบบกระจุกเป็น demand supply zone แถวๆนี้ มีสองโซนใหญ่ๆใช่ไหมที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ สองโซนใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ดูแล้วกันว่าเขาจะไปถึงไหนนั่นเองนะคะ อ่ะ ดูไว้ให้แล้วก็เนื่องจากยังมีการเบรกขึ้นมาตลอดเลยตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันนี้วันพุธถูกต้องไหมคะ ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะย่อ มีจุดย่อใน time frame เล็กค่ะ time frame อะไรเอ่ย ก็คือ time frame สิบห้า นาทีนั่นเอง เขาย่อลักษณะแบบไหนเนาะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูค่ะ นะ ย่อลักษณะแบบไหนนั่นเองนะคะ อ่ะ ขออนุญาตใช้ time frame เดิมเพื่อไล่มันติ สังเกตว่าครูไม่ใส่ อาร์ เอส ไอ แล้ว เนื่องจากจำกราฟได้ละ แต่จะใส่ให้คุณใน time frame สิบห้า นาที โอเคไหมคะ อ่ะ ก็คือยังไม่ลืมระบบของเรานะคะ มีแค่ อินดี้ ตัวเดียวเท่านั้นก็คือ อาร์ เอส ไอ เนาะ ขออนุญาตตั้งค่าให้ดูนะคะ ไม่มีความลับอะไรนะคะ ก็คือเนี่ยแหละ แต่ความลับที่ก็คือที่สอนก็คืออะไรบ้าง สอนกราฟปัจจุบันแล้วไปทำกำไรในอนาคตค่ะ ครูไม่มีการ backtest นะคะ อ่า ถ้าใครรู้จักครูจริงๆจะไม่เคยสอน backtest เลยค่ะ ให้คุณเทรดเอากำไรอะไรคะ เทรดเอากำไรตรงปัจจุบันตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ไปเทรดย้อนตรงนี้ หรือไปเทรดย้อนตรงนี้ไม่มีนะคะ อ่า ไปท้า ท้าประลองกันเลย มัน มันมีข้อดีตรงไหน คุณได้รู้และได้รับมือกับกราฟอนาคตนะคะ และส่วนมากเขาไม่สอนแบบนี้ เพราะสมมติว่ากราฟไม่ไปตามแผน อย่างเช่นถ้าบอกว่าเขา เขาบอกว่าลง แล้วกราฟมันไม่ลง แล้วกราฟมันขึ้น สิ่งแรกที่คือจะได้มาก็คืออะไร หน้าแหก คนหัวเราะ ถูกต้องไหมคะ มันไม่ค่อยมีใครสอน ครูก็จะสอนกราฟปัจจุบันเลย อ่า ท้ากับตลาดไปเลย เสร็จแล้วก็อะไรคะ มีการตรวจการบ้าน อ่า เกือบสองปีใช่ไหมคะ ที่ผ่านมา สองปีเนาะ ที่บังคับให้คุณส่งการบ้านเป็นยังไงคะ ผลตอบรับดีมาก นักเรียนเก่งขึ้นนะคะ วัดจากผลนักเรียนนะคะ ส่วนมากสิ่งที่คนค้นหาเนี่ย ที่ถ้าเราไม่ค่อยเจอเนี่ย ก็คือสอน สอนผ่านๆ ถ้าไม่ถูกเทก็สอนผ่านๆ ถูกต้องไหมคะ มันจะต้องพูดคุยหรือมันจะต้องตรวจการบ้าน มันถึงจะเข้าใจ เพราะมันจะมีจุดที่นักลงทุนมือใหม่ มือสมัครเล่น มือ เอ่อ มืออวตารอะไรก็แล้วแต่ไม่โชว์รูปหน้าตัวเองเนี่ยมาเทรดแล้วแบบเขามีจุดที่จะต้องเกิดคำถามแน่นอนถูกต้องไหมคะ ถ้าไม่เกิดการตรวจการบ้านเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้นั่นเองใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนครูหรือนักเรียนที่เป็นนักเรียนของครูเนี่ยเอ่อเขาจะรู้ว่าการตรวจการบ้านมีคุณค่ามากขนาดไหนนั่นเองถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้มาตรงกราฟปัจจุบันของเรานะคะอ่ะทีนี้จำภาพคลิปที่ผ่านมาที่ครูทำให้ได้ใช่ไหมอ่ะครูบอกว่าตรงนี้ถ้ามันลงไปอีกลงได้อีกไม่เยอะ เมื่อกี้คำนวณให้ดูแล้วเนาะว่าประมาณอีกกี่เหรียญถ้าลงลงได้ไม่เยอะแล้วก็จะมีไม้สุดท้ายตรงนี้นะคะที่ครูได้ราคาเป็นไม้ที่โฮแล้วก็มันจะมีนักเรียนเพื่อนนักเรียนที่ถามบริเวณนี้ที่ครู pending เร็วเกินไปจากการ hedge อ่า ซี พี ไอ เนาะเดี๋ยวให้ดูย้อนอีกทีบางคนมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกทำเอ่ออาจจะงงอะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมคะแต่ครูก็ชนะตลาดค่ะถูกต้องไหมคะชนะตลาดบริเวณนี้ของ time frame สิบห้า นาทีก่อนที่ เอช สี่ จะจบชั่วโมงด้วยถูกต้องไหมคะรู้ก่อนที่ เอช สี่ จะจบชั่วโมงรู้ก่อนที่ Day จะจบชั่วโมงด้วยหรือ เอช หนึ่ง จะจบชั่วโมงด้วยอ่าดีไหมแบบนี้ดีเนาะใช่ไหมคะอ่าและปัจจุบันก็ยังคงขึ้นไปอยู่อ้าวแล้วมันก็ขึ้นไปตามแผนเห็นไหมคะของครูที่วาดให้มันมีจุดที่ย่อเมื่อวานของวันอังคารบริเวณนี้ค่ะย่อตามระบบทั้งหมดเลยอ่าสาเหตุที่ครูไม่ได้ออเดอร์อะไรก็ครู pending ไว้เหมือนเดิมค่ะเกี่ยวไม่เกี่ยวครูก็ไม่ได้ซีเรียสละถูกต้องไหมคะครูเอาตามระบบตามแผนตามวินัยของตัวเองไม่เกี่ยวไม่มีการกดไล่ราคาค่ะเพราะเรามีไม้โฮอยู่ข้างล่างตรงนี้อยู่แล้วด้วยถูกต้องไหมคะประกอบกับเมื่อวันจันทร์ปิดกำไรบริเวณนี้ไปแล้วด้วยถูกต้องไหมคะ Take profit บริเวณนี้อ่าตรงนี้ไปแล้วด้วยถูกต้องถูกต้องไหมอ่าภาพก็คือบริเวณนี้แล้วตรงนี้นะคะก็ยังคงกระจุกหรือว่ากรองตัวกันอยู่ที่ สองพันสามสิบ สองพันสามสิบ ถ้ามองจริงๆยาวๆไปเลยขีดเส้นยาวๆไปเลยนะคะมันก็คือแนวต้านถูกต้องไหมคะกราฟขึ้นไปเจอข้างบนเราเรียกว่าแนวต้านอ่าชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าแนวต้านถูกต้องไหมคะของครูไม่ได้เรียกว่าแนวต้านคือเรียกได้มากกว่านั้นโอเคไหมคะอ่านลึกลงไปได้อีกอ่ะชนบริเวณนี้ชาวบ้านทั่วไปก็เรียกว่าแนวต้านชนแนวต้านข้างบนก็จะเกิดการเด้งชนแนวต้านเอ้ยแนวรับด้านล่างก็จะเกิดการเด้งค่ะทำไมกราฟมันเป็นแบบนี้มันเป็นปกติธรรมชาติค่ะคุณไม่ต้องตกใจนะคะนี่คือวิถีของการวิ่งของกราฟนั่นเองนะคะอ่ะแล้วสัปดาห์นี้มันจะเป็นแบบนี้เหรอมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเหรออ่าสัปดาห์นี้เราก็จะเห็นแล้วค่ะว่ามันย่อไม่เยอะอ่ะนะคะมันย่อไม่เยอะอย่างเช่นนะคะมันย่อได้ได้ประมาณไหนถ้าสมมุติว่าคุณกลับไปดูใน เอช สี่ เนี่ยนะคะมันจะถ้าคุณกลับไปดูใน เอช สี่ เนี่ยนะคะบางคนอยู่ไหนละอ่ะนะคะ เอช สี่ ขอครูขออนุญาต ขยายมาตรงนี้เพื่อให้เห็นจุดย่อนะคะอ่ะบางคนเห็นใน เอช สี่ ตรงเนี้ยนะคะ ก็อะไรคะ เฮ้ย อ่า อะไรแบบ เฮ้ย ดูถูกกราฟ แค่เนี้ยนะ สองแท่ง สองแท่งแดงใน เอช สี่ สองแท่งแดงใน Day เนี่ยนะ ใช่ค่ะ สองแท่งแดงใน เอช สี่ เวลามันอยู่ใน Day มันมีค่าเยอะนะคะ มันมีค่าเยอะพอๆกับที่มันไปสัมพันธ์กับ Time Frame หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบห้า นาที เก็ตไหมคะ มันมีค่าขนาดนั้นนะคะ แต่คุณน่ะ พอมาเห็นแบบเนี้ย เอ๊ะ แค่สองแท่ง มันจะอะไร มัน มันจะชัวร์เปล่า หรือว่ามันจะย่อลึกกว่านี้ มันมีจุดวัดค่ะว่าจบการย่อตรงไหนได้บ้าง ถูกต้องไหมคะ อ่า มี มันมีจุดวัดอยู่ที่ time frame เล็กค่ะ นั่นเองนะคะ ขอแค่คุณอย่าไป อ่า สบประมาทกราฟก่อนนะคะ เขาย่อของเขาเนี่ยเวลาอยู่ใน time frame ใหญ่เนี่ย มัน มันมีพลัง และมันจะไปสัมพันธ์กับ time frame เล็กค่ะ นั่นเองนะคะ อ่า นี่คือคำตอบที่หลายคนไม่เข้าใจนั่นเอง ต้องหาความสัมพันธ์ให้เจอนะคะ ถ้าเทรดให้ได้ต้องหาความสัมพันธ์ให้เจอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรอกราฟให้ได้ด้วยนั่นเองนะคะ รอกราฟให้ได้ด้วยนั่นเองเนาะ อ่ะ ทีนี้นะครูจะกลับไปที่ สิบห้า นาทีนะคะ ครูก็ชอบไปหาจุดเข้าเร็วๆเหมือนคุณแหละ คุณก็ครูก็อยากได้กำไรเหมือนคุณทุกวัน แต่ทิศทางหรือว่าวินัยหรือว่าสติครูจะต้องอยู่ที่ Day กับ เอช สี่ เสมอ ถูกต้องไหมคะ อ่า จำได้เนาะ อ่ะ ทีนี้ก็นี่คือกราฟปัจจุบันนั่นเองนะคะ กราฟปัจจุบันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอ เอ่อ โทษทีค่ะ นะคะ แล้วก็บริเวณนี้พอมัน อ่า เดี๋ยวนะ ขออัปเดตนิดนึง ถ้ามันชนแล้วมันจะเกิดยังไง อ่า ถ้ามันชนมันมีสองกรณีค่ะ คุณอย่ากดตรงนี้นะคะ โอเคไหม อ่ะ มีสองกรณีค่ะ ถ้าไปคือคาบเส้นไปอย่างเดียว โอเคไหมคะ อ๋อ ใหญ่ไปไหม นะคะ ลายมือวาดรูปเนี่ยนะคะ พอโตขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นั่นเองนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ พอเอาพอเข้าใจแล้วกันนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ อ่ะ ถ้าไปต้องคาบเส้นอย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่คาบเส้นต้องทำอะไรคะ ต้องทำ rebound ถูกต้องไหมคะ rebound ยังไงเอ่ย หรือ pull back นั่นเองนะคะ อ่า rebound หรือ pull back นั่นเองนะคะ มีสองกรณีเท่านั้นนั่นเองสำหรับทองคำ ซึ่งเป้าที่ครูบอกว่าเขาจะไปเนี่ยทำให้ดูละ เมื่อกี้ขีดให้ดูในที่ time frame day กับ เอช สี่ แล้วนะคะ ว่ามีเป้าที่กระจุกอยู่ข้างบนเนี่ย อยู่ อยู่ตรงแถวแถวไหนบ้าง อ่ะ นะคะ ทีนี้ย้อนไปเหมือนเดิมค่ะ เอ่อ ไม่ค่อยเก่งคอม โอเคไหมคะ อ่ะ มันจะมีอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ครูหาภาพก่อน อ่า เดี๋ยวเปิดผิดนะคะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ อ่ะ ตรงนี้เปล่านะ อ่า เดี๋ยวนะ อ่ะนะคะ ก็คือมีภาพนี้ใช่ไหมคะ มีนักเรียนถามว่าครูยังถือไม้บายอยู่หรือเปล่า ถูกต้องไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ มันก็ขึ้นมา นี่ ครูก็ปิดกำไรไปแล้ว นี่คืออัด คือปิดกำไรวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ก็คือปิดไปส่วนหนึ่งแล้ว อ่า ดูเห็นไหมคะ ปิดไปส่วนหนึ่งแล้ว นี่คือกำไร และก็ยังมีโฮไม้สุดท้าย อ่า อารมณ์ที่เวลาเราได้ไม้สุดท้ายเนี่ย มัน โอ้ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม้สุดท้ายที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว นี่ก็คือที่ครูบอกนะคะ เสร็จแล้วก็คือตามแผนค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือ before ก่อน นี่คือภาพ before ก่อนจำได้ไหมคะ เมื่อวันที่ สิบห้า เดือน สอง มีเวลาค่ะนะคะ มีเวลาแล้วก็มีภาพบอกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่คือปัจจุบัน ปัจจุบันที่ขึ้นไปแล้วครูเก็บกำไรไปละ โอเคไหมคะ เก็บกำไรไปแล้ว เสร็จแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมคะ เก็บกำไรไปแล้วเนาะ แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ อืม นี่คือปัจจุบันยิ่งเข้าไปอีกนะคะ ก็คือยังทรงตัวอยู่ตรงนี้ สองพันสามสิบ ให้เห็นอัปเดตกันนะคะ ว่ากราฟไปตามแผนทุกอย่าง สี่ คลิปติดกันรวดนะคะ อาจจะไม่ได้ลงอีกแล้วนะ รอคลิปสุดท้ายที่อาจจะเป็นแบบว่า เอ่อ เป็นคลิปที่ถึงเวลากราฟจะลงละ หรือว่าถึงเวลากราฟที่มันจะซื้อขายเกินราคาที่แท้จริงหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะคะ ยังไม่แน่ดูก่อนว่ามี มีข่าวอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีช็อตอะไรสำคัญสำคัญหรือเปล่า ถ้าสำคัญสำคัญก็จะมาอัปเดตให้ อันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูตามแผนว่ากราฟขึ้นไปตามที่บอกไว้นะคะ โดยไม่สอน backtest เลยนะคะ ขึ้นไปตามนี้จาก ซี พี ไอ ตกลงมา กินระยะเวลาของการตก สาม ชั่วโมง ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ โดยปกติกินระยะเวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ จำไว้เลยว่าข่าวอะไรก็แล้วแต่จะกินเวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ถ้าเกิดกินเกินนะคะ เขาจะใช้ระยะการตีกลับ เอ่อ ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โอเคไหมคะ อ่า ก็คือจะประมาณนั้นเนาะ กราฟทองคำก็คืออัปเดตให้เห็น อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มาอัปเดตเท่านั้นนะคะ เสร็จทีนี้ก็คือไปที่ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้เปิดอันนี้มาเนาะ อ่ะ ก็ขอบคุณ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงสำหรับคนที่กด Subscribe นะคะ รวมทั้งเพื่อนๆที่ Join about เอ่อ Join คอร์ส Sniper ทั้งหลายนะ ประมาณนี้นะคะ ที่จอยมาเนาะ ก็คือขอบคุณมากๆนั่นเองนะคะ ก็คือ อ่า แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงครูจะลบตรงนี้ออกไปค่ะ อ่า นะคะ ลบตรงนี้ออกไป แล้วก็นะคะ ช่องทางติดต่อก็คือไปที่ about us นะคะ นี่จะเห็นช่องทางครู ขอให้เป็นเรื่องเรียนนะคะ อย่า อย่า อย่าเป็นเรื่องอื่นเลยนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องเรียนนะคะ เกี่ยวกับความรู้ที่จะเพิ่มในตัวคุณนะคะเนาะ โอเคไหม อ่า ประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ยังคงติดตาม แล้วก็ยังคงใช้ความรู้ เอ่อ เรื่องโครงสร้างกราฟในการเทรดทำกำไรนะคะ อันตรงนี้ก็คือคลิปที่ครูทำไว้เห็นไหมคะ สี่ คลิปรวดนะคะ นี่คือก่อน ซี พี ไอ และนี่คือ ซี พี ไอ นะคะ และหลัง ซี พี ไอ และคลิปที่สี่ ตรงนี้ก็คืออัปเดตนะคะ บวกทั้งกำไรชนะและกราฟยังคงขึ้นไปนะคะ ยังไม่ถือมีทีท่าว่าจะเป็นแรงเซลล์ใดๆเลยนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จะจบคลิปประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ